จากกรณีที่มีคำใบ้ลือว่อนออกมาค่ะว่ามีนางเอกหน้าสวยรายหนึ่งค่ะถูกหลอกค่ะเพราะว่าแฟนหนุ่มเนี่ยมีลูกมีเมียอยู่แล้วแถมลูกก็ไม่ใช่แค่ขวบสองขวบแต่ว่าเด็กเนี่ยโตจนรู้เรื่องราวแล้วค่ะและข่าวลือครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าดันไปตกอยู่ที่นางเอกสาวสวยอย่างคุณแมท ภีรนีย์ คงไทยกับว่าที่สามีอย่างคุณเฟรมภีมเดช ศิวพรพิทักษ์ค่ะซึ่งทั้งคู่เนี่ยเพิ่งได้มีการขอแต่งงานถ่ายพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกกันไปเมื่อไม่นานมานี้ก็เรียกได้ว่าค่ะทำเอาหลายๆคนนั้นงงกันพอสมควรเลยล่าสุดค่ะทางด้านคุณเฟรมค่ะว่าที่เจ้าบ่าวของคุณแมท ภีรนีย์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมค่ะหลังเจ้าตัวได้มีการไปเสริมหล่อก่อนแต่งงานโดยเขาได้มีการโพสต์รูปภาพค่ะแล้วก็ได้มีการระบุข้อความด้วยค่ะว่าใกล้ถึงวันงานแล้วจะปล่อยให้คุณเจ้าสาวสวยคนเดียวไม่ได้ครับแต่งานนี้ค่ะต้องบอกว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์ดังกล่าวถึงกรณีข่าวลือค่ะที่มีแฟนหนุ่มซุกลูกซุกเมียเนี่ยโดยชาวเน็ตรายนี้ค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของทางด้านคุณเฟรมค่ะระบุว่าเพจ Facebook เพจไทยรัฐลงข่าวนางเอกหน้าสวยถูกหลอกเพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้วแล้วคนไปคอมเมนต์ว่าเป็นคุณแมทแทบทั้งนั้นเลยค่ะรบกวนไปดูหน่อยนะคะซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านคุณเฟรมค่ะแฟนหนุ่มของคุณแมท ภีรนีย์เนี่ยไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเขาได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวแบบชัดๆค่ะว่าเมียกำลังจะมีครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่คุณเฟรมตอบค่ะก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมคุณเฟรมกันอย่างมากมายเลยว่าจริงๆคำที่คุณเฟรมตอบเนี่ยมันเป็นคำแค่สั้นๆง่ายๆแต่ว่าสามารถปกป้องคุณแมทได้เป็นอย่างดีและก็ต้องบอกว่ามันชัดเจนมากๆเรียกได้ว่าข่าวลือก็สยบได้เลยเพราะว่าไม่ใช่คู่ของคุณแมท ภีรนีย์แล้วก็คุณเฟรมกันอย่างแน่นอนค่ะส่วนจะเป็นคู่ของใครนั้นค่ะเอาเป็นว่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าหากมีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไรค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวจะไม่พลาดค่ะนำมาแจ้งให้กับลูกเพจทุกคนทราบกันในทันทีค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์